สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ แล้วก็สวัสดีชาววันพฤหัสบดีนะคะ วันนี้เป็นการอ่านดวงรายเดือนประจำเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นดวงภาพรวม การงานการเงินเป็นเรื่องทั่วๆไปนะคะก่อนอื่นอาจารย์ขอขอบพระคุณนะคะ ที่ทุกท่านและก็ชาววันพฤหัสให้เกียรติเข้ามารับชมรับฟังขอขอบพระคุณทุกกำลังใจ ทุกไลค์ทุกแชร์ ทุกคอมเมนต์ทุก Subscribe ทุกการติดตาม ขอบพระคุณอีกครั้งค่ะ ค่ะ อาจารย์เป็นตัวแทนสับไพ่เพื่อเปิดดวงให้กับชาววันพฤหัสนะคะ พลังงานไพ่สิบดาบ ไพ่สตาร์ สิบไม้เท้า ไพ่ชาริออต แปดไม้เท้า หกไม้ สี่เหรียญ เก้าดาบ ไพ่สเตรน ไพ่พระสังฆราช หนึ่งถ้วย Justice โอเคค่ะ ภาพที่เห็นดวงของชาววันพฤหัสนะคะ ก็ จะเป็นตำแหน่งปัญหาอยู่พอสมควรเลยนะคะ ก็คือไพ่ห้าเหรียญแล้วก็สิบดาบนะคะ ปัญหาแรกนะคะ ถ้าพูดถึงเรื่องงาน นะคะ มันก็คือความต้องการที่จะ เขาเรียกว่าให้งานนี้มันสำสำเร็จนะคะ แต่ตอนนี้มันเหมือนกับอาจจะถูกยกเลิก แทนที่จะได้งานชิ้นนี้ท่านกับ ท่านกลับไม่ได้ดังที่ท่านต้องการน่ะนะคะ เพราะฉะนั้นชาววันพฤหัสก็ กำลังพยายามในการที่จะเอาชนะอยู่นะคะ เพื่อที่จะ งานที่เหลืออะค่ะ ส่วนที่เหลือเออโอเคไอ้ตรงนี้มันจบไปมัน มันไม่สามารถที่ปิดจ็อบงานนี้ได้ หรือไม่สามารถที่ได้ยอดได้ออเดอร์จากงานนี้ก็ได้นะคะ ที่อาจารย์เห็นคำว่าสิบดาบกับห้าเหรียญมันมันคือการสูญเสียไปอะไรบางอย่างนะ อ่าแต่ที่สุดแล้วท่านยังมีไพ่แห่งการเอาชนะอยู่ก็คือไพ่ อ่า ตำแหน่งการงานของท่านเป็นแปดไม้คือการเติบโตได้เนาะอ่าตำแหน่งการงานการเติบโตตำแหน่งผู้ใหญ่สนับสนุนสุภาพเป็นหนึ่งถ้วยสรุปเป็นไพ่ Justice และก็ไพ่สังฆราชในการวางซ้อนภพระหว่างเซลติคอสกับโหราศาสตร์นะคะ อาจารย์วางภพซ้อนกันเพราะฉะนั้นจะอ่านสองอย่างประกอบกันไปเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเรื่องงานมันยังมีไพ่แห่งการเติบโตกรรมะเป็นแปดไม้ต่อให้มันจะมีการเหมือนกับงานชิ้นนี้เราไม่ได้นะ เราก็อย่าท้อนะคะไพ่บอกว่า เอ่อ คือเข้มแข็งปรับตัวเองขึ้นมาให้ได้อะไรที่มันสูญเสียไปแล้วอะไรที่มันเอาไม่ได้ก็ปล่อยไปแต่ต้องสู้ใหม่ Chariot ความสำเร็จ Strength ยังอยู่ในมือท่านอยู่ท่านยังสามารถได้งานส่วนที่เหลือก็ได้อะไรประมาณนี้เมื่อได้งานสิ่งที่ตอบโจทย์กลับมาก็คือผลประโยชน์นะคะรายได้ความสำเร็จไพ่ Victory ขึ้นเป็นภาวะผู้นำของไพ่ใบนี้เห็นไหมฮะมีลูกน้องบริวารอยู่ข้างล่างมีตัวท่านเป็นประธานที่ยืนอยู่ข้างบนนั่นแหละพอไพ่ใบนี้เป็น ตำแหน่ง ลัคนาได้ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นมันคือการที่เราสู้เท่านั้นไม่ยอมแพ้กับสิ่งที่เป็นอยู่ พยายามที่ต้องการสู้เนี่ยมันสู้ด้วยสติปัญญานะคะไพ่พระสังฆราชเหตุผลผลงาน strength ความแข็งแกร่ง นะนำเสนออะไรประมาณนี้รับรองค่ะ ท่าน ลองไปไฟมันอีกครั้งกับสิ่งที่มีอยู่ในเรื่องงาน ชาววันพฤหัส แน่นอนท่านจะยังสำเร็จในเดือนนี้ นะคะและบางเรื่องเนี่ยก็แปลว่า เหตุการณ์ในเรื่องของไพ่กฎหมายขึ้นมาเนาะใครมีเรื่องของการเซ็นสัญญาเอกสารเรื่องของทางกฎหมายฟ้องร้อง จริงๆแล้วอ่ะนะคะเกือบจะแพ้แต่ก็ยัง มาชนะใน วาระสุดท้ายได้นะคะ มันอาจจะเหมือนกับ มันไม่ได้จบง่ายๆอ่ะมันต้อง รุ้นแบบอะไรอ่ะลุ้นระทึก <laughs> นะคะ ในในเกมนี้อยู่พอสมควรถ้าใครที่ มีปัญหาในการฟ้องร้องคดีความอะไรยืดเยื้อนะคะแต่ท่านยังชนะได้อาจารย์มองประเด็นนั้นนะ ยังมีโอกาสสำเร็จอยู่แล้วล่ะเพราะใบสุดท้ายก็ยังเป็นไพ่ที่ดี นะคะ ส่วนอีกเรื่องหนึ่งต้องระวังความขัดแย้ง นะคะ ความขัดแย้งกับเพื่อนร่วมงาน โดยเฉพาะใครที่ทำเป็นทีมงาน ก็มีนะคะก็อาจจะมีปัญหาอยู่บ้างเพื่อนร่วมงานนะคะใน ในภพคำว่าสหชะเนี่ยมันเป็นไพ่พระสังฆราชแหละ แต่ไพ่ center ท่านคือภพอริอันเนี้ยมันเป็นสิบดาบเพราะงั้นก็ต้องระวังเก้าดาบ นะอยู่ตำแหน่งมรณะนะระวังความขัดแย้งระวัง คำพูดที่อืมบางครั้งคนวันพฤหัสจะเป็นคนค่อนข้างเถนตรงพูดตรงไปตรงมาถ้าจะตำหนิว่ากล่าวใครบางครั้งก็พูดออกไปตรงๆเหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นบางครั้งมันต้องอ้อมๆอ้อมๆนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันมันจะช่วยให้ คนฟังเนี่ยเขาจะโอเคมากขึ้นนะเพราะอาจารย์มองแล้วคนวันพฤหัสตรงเป็นคนตรงนะคะก็จะเป็นประเด็นปัญหาบางครั้งตรงเกินไปไอ้คนฟังก็รับไม่ได้ก็เป็นประเด็นอยู่เหมือนกันในดวงนะถ้าท่านมีลูกน้องเนี่ย ท่านต้องใช้ทั้งพระเดชพระคุณเหมือนไพ่ใบนี้ท่านถึงจะสามารถ control ในตำแหน่งลูกน้องบริวารแล้วทำให้งานหรือธุรกิจของท่านเนี่ยไปต่อแบบราบรื่นและความสำเร็จก็อยู่ในมือท่านอยู่ดีนะคะ อ่าเรื่องของการเงินเนี่ยพบการเงินเป็นสิบไม้เท้านะคะไพ่สิบไม้เท้าเนี่ยกว่าจะหาเงินกว่าจะได้ความสำเร็จเนี่ยเหนื่อยต้องบอกว่าเหนื่อยมากนะคะการแบกแบกรับอยู่เนี่ยแต่ท่านก็ ก็ยังมีผลประโยชน์ที่จะเกิดขึ้นได้ในตำแหน่งสุภาความเติบโตความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า นะคะแปดเหรียญการเติบโตเนี่ยมันขยายกันอยู่แล้วต่อให้ลาภะจะเป็นห้าเหรียญแต่ตำแหน่งสุดท้ายก็ยังเป็นไพ่ Justice ที่แปลว่าคนวันพฤหัสสามารถ control ได้ สามารถที่จะ หาเงิน เข้ามาแบบทำให้ท่านมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นได้ไม่ว่าจะตัวท่านเอง คนในครอบครัวนะภพพันธุเป็นไพ่ Strength ญาติพี่น้องในไพ่พระสังฆราช อ่าด้วยท่านเป็นคนใจดีอ่ะ เออท่านจะไม่เอาตัวรอดแค่ตัวท่านคนเดียวนะท่านจะช่วยเหลือญาติพี่น้องนั่นแหละนะเงินทองหามาได้บางทีก็เสียไปกับการช่วยเหลือ คนอื่นค่อนข้างเยอะเหมือนกันในดวงนะคะเพราะฉะนั้นท่านจะต้อง ทำบัญชีรายรับรายจ่ายแบ่งสรรปันส่วนในสิ่งที่ตัวเองจะต้องเก็บไว้บ้างก็ดีนะคะอาจารย์มองว่าใจดีอะนะไพ่พระสังฆราชและไพ่ชาริออตนี่จะแปลว่าใจดีเพราะ เราเห็นพลังงานของ ราชรถที่มีดอกบัวนี่แหละอาจารย์ถึงมองว่าอาจจะเป็นจุดอ่อนในเดือนนี้ของคนวันพฤหัสนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักเนี่ยคือความเจ็บปวดอยู่ณตอนนี้มันถูกเทถูกทิ้ง นะคะเขาคนนั้นได้แปรเปลี่ยนไปเยอะ นะคะ เหมือนกับว่า เขามีคนเข้ามาคุย เขามีคนเข้ามาคุยแล้วเขาก็มีความรู้สึกว่า คนนั้น control เขาได้อะใจเขาไป กับสิ่งยั่วยุสิ่งเร้า นะคะกับสิ่งใหม่ๆที่เกิดขึ้นหนึ่งถ้วยแปดไม้เท้าแล้วไพ่ Strength มันทำให้ท่านเจ็บปวดสถานการณ์แบบนี้แต่ไพ่ก็บอกว่ายังไม่ถึงขั้นเลิกกันขาดอาจจะอยู่ การอยู่ในช่วงในแง่ของวาระกรรมที่มันเหมือนเข้ามาทำลายความสัมพันธ์ทำลายความสุขใน ในความรักของคนวันพฤหัสอยู่ อาจารย์อยากให้ท่านอดทนนะคะเมื่อวิบากกรรมมันผ่านไปเนี่ย อาจารย์มองคนนี้จะสำนึกผิดแล้วกลับเข้ามาหาท่านเอง นะกลับเข้ามาเองโดยที่ท่านไม่ต้องง้อเลย นะความรักจะสามารถกลับมาได้อยู่อาจจะช่วงไปปลายเดือนน่าจะดีขึ้นณตอนนี้อาจจะ ทักไปเขาก็อ่านไลน์ไม่ตอบอะไรประมาณนี้ได้นะไม่คุยไม่ตอบแต่ก็ยังไม่ถึงขั้นบอกเลิก นะคะแค่ขออยู่กับตัวเขาเอง การพิจารณาใจตัวเองเขาอาจจะใช้คำพูดแบบนั้นอยู่ก็ได้นะคะก็ ขอให้คนวันพฤหัสอดทนกับเหตุการณ์ที่เป็นอยู่นะคะ อาจารย์มองว่าความดีของท่านน่ะยังมีนะคะ เมื่อเขาตาสว่างเนี่ยเขากลับมาเองปล่อยไปสักระยะเลยค่ะถ้าเป็นความรักนะคะ ก็จะมองประมาณนี้นะคะส่วนสุขภาพระวังคอบ่าไหล่กระดูกกล้ามเนื้ออักเสบ เป็นปัญหาได้ด้วยเหมือนกันอย่ายกของหนักมากจนเกินไป สำหรับคนวันพฤหัสในแง่สุขภาพนะคะ และอาจจะมีปัญหาสายตาด้วย อาจจะมีโรคภูมิแพ้ทางสายตาเกิดขึ้นนะคะอันนี้ต้องดูแลสุขภาพหาหมอเช็คอาการเพื่อจะ ได้รักษาให้หายขาดนะคะ ก็ประมาณนี้ที่อาจารย์เห็นนะคะ อ่าพลังงานเลขโชคลาภในตำแหน่งเลขโชคลาภของท่านจะได้พลังงานไพ่ หนึ่งแปดห้านะคะ หนึ่งแปดห้าประมาณนี้นะคะ เจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ